คุยกับนางกัปตันอเมริกามาช่องค่ะ นี่ค่ะเสบียงของเรานะคะ นี่ บ้ายอคนขายก็ บ้ายอค่ะ
ก๋วยจั๊บยวนค่ะของบ้ายอ อันนี้เป็น หมู อร่อยมากเลย ขอบคุณนะคะ สั่งได้เลยนะคะ เข้าไปที่ IG บ้ายอก็ได้ค่ะ ดูพี่เบิ้มกินแบบ